เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อมามาดูกฎรวมแก๊สกันนะครับ คือบอยนะครับ จะบอกตัวของ P กับตัว V ใช่ไหมครับ แล้วก็ชาวเนี่ยจะบอกตัว V กับตัว T ถูกไหมครับ อ่ะ โดยที่ตัวเนี้ยมันกำหนดให้ T เนี่ยกับ N คงที่นะครับ T กับ N คงที่ ส่วนตัวเนี้ยกำหนดให้ P กับ N คงที่นะครับ P กับ N คงที่ แต่ในความเป็นจริงนะครับ ในธรรมชาติเนี่ย ไอตัว P V แล้วก็ T เนี่ยอาจเปลี่ยนพร้อมกันนะครับอาจเปลี่ยนเปลี่ยนพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาหาทางหาความสัมพันธ์กันว่า เอ๊ะ มันเปลี่ยนพร้อมกันแล้วมันเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ ก็จากกฎของบอยนะครับ จากกฎของบอยก่อน คือ V เนี่ยแปรผันกับหนึ่งส่วน P ใช่ไหมครับ แล้วก็กฎของชาวนะครับ กฎของชาวเนี่ย คือ V เนี่ยแปรผันกับ T นะครับ พอเรารวมสองกฎนี้เข้าด้วยกันนะครับ เรารวมสองกฎนี้เข้าด้วยกัน เราจะได้ว่านะครับ V นะครับก็จะแปรผันกับตัว T ส่วน P นะครับ T ส่วน P เนาะแบบนี้นะครับหันนะครับ V ก็จะแปรผันกับ T ส่วน P เนาะ V แปรผันเท่ากับ T ส่วน P ก็คือ V เท่ากับ K นะครับ ค่าคงที่คูณกับ T ส่วน P นะครับ อ่าเราจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ได้ว่า พี วี นะครับ เท่ากับ เค สาม ที นะ เมื่อมวลคงที่ นั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่เราได้ออกมาครับ จากการรวมกฎของบอยกับชาวเข้าด้วยกันนะครับ ต่อมาครับ เราก็เลยกล่าวได้ว่า พี วี นะครับ ส่วน T เนี่ย ก็จะเป็นค่าคงที่นะครับ เนาะ ได้ว่า ก็เท่ากับ พี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง เท่ากับ พี เอ็น วี เอ็น ส่วน ที เอ็น นะครับ โดยเมื่อมวลคงที่เนาะ อันนี้ก็คือกฎรวมแก๊สนะครับ ก็จากตอนแรกนะครับว่าเรามีรู้ P กับ T เอ้ย P กับ V แล้วก็ V กับ T นะครับ ในความเป็นจริงมันอาจจะเปลี่ยนพร้อมกัน เราก็เลยรวมบอยกับชาวเข้าด้วยกันนะครับ เป็นกฎรวมแก๊ส ได้มานะครับ ได้ว่า พี วี เนี่ยส่วน T เนี่ยเท่ากับ เค สาม นะครับ เท่าค่าคงที่ ก็คือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง จะเป็นค่าคงที่นะครับ ก็มาดูตัวอย่างนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เรียกความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างความดันอุณหภูมิและปริมาตรที่ อ่า แสดงไว้ตรงนี้นะครับ เรียกว่ากฎรวมแก๊สนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ ว่าเอาไปใช้ยังไงสำหรับกฎรวมแก๊สที่เราคิดออกมาได้นี้นะครับ เอาไม่ใช่เราคิดสิเขาคิดแล้วเราก็มาเรียนเนาะ ข้อที่ห้านะครับ แก๊สชนิดหนึ่งมีปริมาตรนะครับ ก็ตอนแรกมีสภาวะแรกนะครับ V นะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ความดันหนึ่งบรรยากาศนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเท่ากับศูนย์องศาเซลเซียสนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือจะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบสามเคลวินเนาะ แล้วก็บวกสองร้อยเจ็ดสิบสามเข้าไป นะครับ ทีนี้ถ้าเปลี่ยนนะครับอ่าถ้าแก๊สชนิดนี้นะครับ มีปริมาตรและความดันนะครับ เปลี่ยนเป็น V เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความดันเป็น เก้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด อ่ะ ก็แปลงเป็นหน่วย เอ ที เอ็ม แล้วกันเนาะ แปลงเป็น เอ ที เอ็ม ก็คือจะเป็น หนึ่ง เอ ที เอ็ม นะครับ หารด้วย เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะครับ อ่ะ อันนี้คือความดันนะครับ จะได้หน่วย เอ ที เอ็ม ออกมานะครับ แล้วก็ให้หา ที สอง นะครับ อ่ะ หนึ่ง หนึ่ง ก็ให้หา ที สอง ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โอเคเนาะ ให้หา ที สอง ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ นะครับ เราก็ใช้กฎรวมแก๊สเลยนะครับ ใช้กฎรวมแก๊สเลย นะ ได้ว่า พี หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง เนี่ย ก็จะเท่ากับตัว พี สอง วี สอง นะครับ ส่วนด้วย ที สอง เนาะ ก็เท่า พี สอง วี สอง ส่วน ที สอง นะครับ ก็จากตรงนี้นะครับ ก็จะได้ว่า อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง เอ ที เอ็ม นะครับ พี หนึ่ง นะครับ คูณ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ หารด้วย สองร้อยเจ็ดสิบสาม อ่า เคลวิน นะครับ ก็แทนลงมานะครับ แทนลงมา ก็จะเท่ากับนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ คูณกับ เก้าร้อยเก้าสิบ ส่วนด้วย เจ็ดร้อยหกสิบ เอ ที เอ็ม นะครับ แล้วก็หารด้วย ที สอง เนาะ สังเกตนะครับว่าลูกบาศก์เซนติเมตรจะตัดกันนะครับ เอ ที เอ็ม ตัดกันเนาะ แล้วก็เราคูณไขว้นะครับ แล้วได้อุณหภูมิมาในหน่วยเคลวิน นะครับ ก็ได้ ที สอง ออกมาครับ คิดเลขออกมาได้ ที สอง เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบสอง เคลวินนะครับ หรือว่า เก้าสิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ ตรงนี้ก็ลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ไป นะครับ อ่ะ ก็จะเห็นนะครับ นี่ก็เป็นวิธีทำนะครับ ก็เขียนสภาวะออกมาก่อน แล้วก็ใช้กฎรวมแก๊สหาอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปเนาะ ง่ายๆนะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้องใช้เคลวินเนาะ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็สมบัติของแก๊สนะครับ เนื่องจากปริมาตรมันเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับ เราก็มาดูว่าปริมาตรมันเปลี่ยนแปลงไปตามอะไรบ้างนะครับ ก็ได้เรื่องความดันกับอุณหภูมิมานะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเรารู้ความดันรู้อุณหภูมิเราก็จะบอกได้ครับว่าอ่ะปริมาตรมันเปลี่ยนไปยังไงเนาะ โอเค ก็จบเรื่องกฎรวมแก๊สนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูจนจบเลยคิดถึงกันใช่ไหม